สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี ห้าร้อย บริษัทรักษาความปลอดภัยทุกบริษัทมีเงินเกษียณให้พนักงานรปภ.หรือเปล่าครับ อยากทราบ คือก็ตอบยากครับคำถามนี้ เพราะว่าผมเองไม่ได้ไปนั่งเป็นฝ่ายบุคคลของบริษัทรปภ.ครบทุกบริษัทในประเทศไทย ดังนั้นผมไม่รู้ครับว่าทุกบริษัทเนี่ยเขาทำตามกฎหมาย ครบเหมือนกันหมดไหม ไม่รู้จริงๆครับ แต่ถ้าเอาตามกฎหมายครับก็คือต้องจ่ายเพราะเป็นหน้าที่ครับ ถ้าหากว่า รปภ.คนนั้นครับ ทำงานเป็นลูกจ้างของบริษัทรักษาความปลอดภัย แล้วบริษัทเนี่ยมีการกำหนดอายุเกษียณไว้ในข้อบังคับ หรืออาจจะเป็นการตกลงกับลูกจ้างว่าการเกษียณเนี่ยจะเกิดขึ้นที่อายุเท่าไหร่ตกลงกันตั้งแต่ตอนจ้างงาน หรืออาจจะไม่ได้กำหนดแต่ลูกจ้างอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็สามารถขอเกษียณได้ การเกษียณมันก็จะเกิดขึ้น ตาม เหตุผลดังกล่าวนี่แหละครับ ก็คือกำหนดเอาไว้ทำงานจนถึงอายุเกษียณหรือ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วลูกจ้างขอเกษียณครับ เมื่อเกิดการเกษียณขึ้นครับ นายจ้างก็ต้องจ่ายเงินชดเชย ตามอายุงานของลูกจ้างครับ ต่ำสุดครับคืออายุงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จ่ายที่อัตราเท่ากับ สามสิบ วัน นะครับ ก็คือเอา สามสิบ ไปคูณด้วยค่าจ้างต่อ หนึ่ง วันของลูกจ้างที่ลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ย ตกลงกันจ่ายเป็นค่าจ้างล่าสุดนะครับ แล้วก็สูงสุดครับ อายุงาน ยี่สิบ ปีขึ้นไป ได้ที่อัตรา สี่ร้อย วันครับ ก็คือเอา สี่ร้อย ไปคูณกับ ค่าจ้าง หนึ่ง วัน นี่คือหน้าที่ของนายจ้าง ที่จะต้องจ่ายให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ แต่ก็อย่าไปคาดหวังครับว่าทุกบริษัทเนี่ยจะทำตามกฎหมายกันหมดครับ ดังนั้นครับก็ต้องช่วยกันดูด้วยนะครับ คนที่เป็นลูกจ้างเนี่ย ถ้าเห็นบริษัทไหนทำไม่ถูกต้อง คุณก็ต้องร้องเรียนบ้าง ต้องฟ้องร้องบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยเลยตามเลย เดี๋ยวนายจ้างเขาก็ได้ใจ แล้วก็คิดว่า ไม่ใช่หน้าที่ แล้วก็ทำเป็นวัฒนธรรม เปิดบริษัทมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ไม่เคยจ่ายยังไง ก็ไม่เคยจ่ายอย่างนั้น แล้วก็ไม่เคยมีใครร้องเรียน เรื่องมันก็เงียบไป ดังนั้นนะครับ ก็ให้ทราบเอาไว้ว่าตามกฎหมายน่ะ คือเขาต้องจ่าย แต่ว่าในทางปฏิบัติเขาจะทำตามกฎหมายหรือไม่ ก็ต้องดูเป็นบริษัทบริษัทไปครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม และพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ